คุณเคยได้ยินประโยคที่คนชอบพูดกันไหมครับว่า เรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีเครื่องบิน จะมีไปทำไม หลายคนอาจจะมองว่า เรือหลวงจักรีนฤเบศรหรือ 911 ของเรา เป็นยักษ์ใหญ่ที่หลับไหล ไร้เขี้ยวเล็บมานานเกือบ 30 ปี แต่วันนี้ผมจะบอกคุณว่า ยักษ์ตนนี้กำลังจะตื่นครับ และการตื่นครั้งนี้ ไม่ได้ตื่นมาเพื่อขับเครื่องบินรบแบบเดิมๆอีกต่อไป ปี 2025 ถึง 2027 นับเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อกองทัพเรือตัดสินใจผ่าตัดใหญ่ เปลี่ยนเรือธงลำนี้ให้กลายเป็นฐานทัพลอยน้ำแห่งโดรน หรือ UXV Mothership อย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้โปรเจกต์ที่โคตรล้ำ ทั้งระบบสมองกลใหม่จากฝรั่งเศส และฝูงโดรนรบฝีมือคนไทย ที่จะทำให้ทะเลอ่าวไทยอยู่ในกำมือเรา วันนี้ช่องฟังสบาย จะพาคุณไปแกะกล่องสเปคใหม่ เจาะลึกแผน ปีแห่งความพร้อมรบกองทัพเรือไทยว่าทำไมการไม่มีเครื่องบินขับไล่ในวันนี้อาจจะเป็นความน่ากลัวในรูปแบบใหม่ ที่คุณคาดไม่ถึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฟังสบายเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูของเล่นใหม่ เราต้องมาทำความเข้าใจความเจ็บปวด และบริบทกันก่อนครับ ยอมรับกันตรงๆว่า การจะซื้อเครื่องบินขับไล่มาลงเรือในยุคนี้ ต้องใช้เงินมหาศาล ซึ่งงบประมาณเรามีจำกัด แต่ภัยคุกคามรอบบ้านไม่ได้ลดลงเลย ทั้งพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ทั้งสถานการณ์ความขัดแย้งที่คาดเดาไม่ได้ แต่บทเรียนจากสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นยูเครนหรือตะวันออกกลาง สอนเราชัดเจนว่า ของแพงไม่ได้รับประกันชัยชนะเสมอไป แต่ข้อมูลที่แม่นยำและความเร็วต่างหากคือพระเจ้าในสนามรบ นี่จึงเป็นที่มาของการประกาศนโยบาย ปีแห่งความพร้อมรบ 2569 หรือ Year of Combat Readiness 2026 ของผู้บัญชาการทหารเรือที่บอกว่า ปีหน้าเราต้องพร้อมรบ โจทย์คือ จะทำยังไงให้เรือเก่าอายุ 28 ปี กลับมาเป็นนักล่าที่ทันสมัยได้คำตอบคือ เลิกคิดแบบยุค 90 ที่ต้องเอาเครื่องบินที่มีนักบินไปเสี่ยง แต่เปลี่ยนเป็นสงครามเครือข่าย ใช้เรือเป็นแม่ทัพบัญชาการหุ่นยนต์ ให้หุ่นยนต์ทำงานแทนคน และนี่คือที่มาของการอัปเกรด 3 เสาหลัก ที่จะเปลี่ยนเกมนี้ไปตลอดกาลครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักแรก สิ่งนี้ไม่ใช่อาวุธยิง แต่มันคือระบบประสาทและสมองครับ ต้องนึกภาพตามนะครับว่า เรือจักรีนฤเบศรสร้างมาตั้งแต่ปี 1997 ระบบควบคุมเครื่องยนต์ ไฟฟ้าน้ำประปาเดิมเป็นระบบอนาล็อก ซึ่งเก่าจนหาอะไหล่ยากแล้ว การจะรบยุคใหม่ เรือต้องฉลาดครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2025 ที่ผ่านมา กองทัพเรือเลยเซ็นสัญญาดึงบริษัททาเลส ยักษ์ใหญ่ระดับโลกมาจับมือกับบริษัทคนไทย คือ UCS เพื่อติดตั้งระบบที่เรียกว่า IPMS ใหม่ยกชุด ถามว่า IPMS สำคัญยังไง มันคือการเปลี่ยนเรือให้เป็น Smart Ship ครับ จากเดิมที่ต้องใช้คนวิ่งไปดูเกจวัดท้ายเรือ ตอนนี้ทุกอย่าง ย้ำว่าทุกอย่าง ทั้งเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ระบบดับเพลิง ระบบไฟฟ้า จะถูกควบคุมผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สะพานเดินเรือ
ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าน้ำท่วมหรือไฟไหม้เรือ เซ็นเซอร์จะแจ้งเตือนจุดพิกัดทันที และสั่งระบบดับเพลิงทำงานอัตโนมัติ
นี่คือสิ่งที่ช่วยชีวิตลูกเรือได้จริง เพิ่มโอกาสรอดในการรบ และที่สำคัญ ระบบนี้จะช่วยบริหารการใช้เชื้อเพลิงทำให้เรือประหยัดน้ำมันขึ้น ยืดระยะเวลาปฏิบัติการในทะเลได้นานขึ้น
และความเจ๋งก็คือ ครั้งนี้เราไม่ได้แค่ซื้อของเขามาใช้นะครับ แต่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือ Tech Transfer ให้วิศวกรไทยดูแลระบบต่อเองได้ จบปัญหาเรื่องรออะไหล่เมืองนอกนานๆ ไทยทำ ไทยใช้ ไทยซ่อม อันนี้เป็นก้าวสำคัญของความยั่งยืนเลย
มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย ถ้าเรือคือร่างกาย โดรนพวกนี้ก็คือตาปีศาจที่มองเห็นทุกอย่าง ในปี 2025 นี้ เรามีพระเอกใหม่ 2 ตัวที่จะเข้ามาประจำการ
ตัวแรกผมภูมิใจนำเสนอสุดๆ เพราะนี่คือ MARCUS-B โดรนสัญชาติไทยแท้ๆ พัฒนาโดยกองทัพเรือร่วมกับเอกชนไทย หน้าตามันล้ำมากครับ เป็นแบบ Fixed Wing VTOL อธิบายง่ายๆก็คือ มันบินเร็วเหมือนเครื่องบิน แต่ขึ้นลงแนวดิ่งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทำให้ไม่ต้องใช้สลิงเกี่ยว ไม่ต้องใช้เครื่องดีดบนดาดฟ้าเรือ สะดวกมากครับ เจ้า MARCUS-B ตัวนี้บินได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไปได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร
ลองนึกภาพนะครับ เรือเราจอดอยู่นิ่ง ๆ แต่ส่งเจ้านี่ออกไปบินลาดตระเวนรอบตัวเรือเป็นร้อยกิโลเมตร เห็นข้าศึกก่อนที่ข้าศึกจะเห็นเรา แต่ที่เด็ดจริง ๆ ที่ผมต้องขยี้ให้ฟังคือ ระบบสื่อสารที่เรียกว่า Radio Nor จากนอร์เวย์ที่ติดตั้งอยู่ข้างในนั้น มันทำให้โดรนพวกนี้ทำตัวเป็นตาข่ายแมงมุม หรือ Mesh Network ได้ครับ สมมุติว่าเรือส่งสัญญาณได้แค่100กิโลเมตร เราส่งโดรนตัวที่ 1 บินไปสุดขอบ แล้วส่งสัญญาณต่อให้โดรนตัวที่ 2 ที่บินออกไปอีก ทอดทอดกันไปทำให้เราขยายระยะมองเห็นไปได้ไกลแบบ Beyond Line of Sight หรือไกลสุดขอบฟ้าครับ นี่คือเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่จะทำให้เรือจักรีรู้เห็นทุกความเคลื่อนไหวในทะเลครับ ส่วนตัวที่ 2 คือพี่ใหญ่จากอิสราเอล Hermes 900 กองทัพเรือจัดมา 7 ระบบ ตัวนี้แม้จะบินขึ้นจากเรือโดยตรงไม่ได้ ต้องบินจากฐานบนฝั่ง แต่ความเทพของมันคือ บินได้นาน 36 ชั่วโมง คุณฟังไม่ผิดนะครับ บินข้ามวันข้ามคืน มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนดาวเทียมส่วนตัว ที่ลอยค้างฟ้า ส่องกล้องความละเอียดสูง มองเห็นแม้กระทั่งเลขข้างเรือประมง แล้วส่งข้อมูลเรียลไทม์มาที่เรือจักรีนฤเบศรเพื่อใช้ในการตัดสินใจและบัญชาการรบ แล้วโดรนพวกนี้เอาไปทำอะไร ถ่ายรูปสวยๆเหรอ ไม่ใช่ครับ นี่คือหัวใจของสงครามเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ลองจินตนาการสถานการณ์จริงตามผมนะครับ สมมุติว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรส่งโดรน MARCUS-B ออกไปแล้วตรวจพบเรือข้าศึกที่ระยะ 150 กิโลเมตร เรือจักรีนฤเบศรไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปแลก หรือเสี่ยงขับเข้าไปใกล้ ๆ ครับ หน้าที่เรือจักรีคือ ส่งพิกัดเป้าหมายนั้นผ่านระบบ Link-T ซึ่งเป็นระบบ Datalink ของไทย ไปให้เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
หรือแม้กระทั่งเครื่องบินกริปเป้นที่ซุ่มอยู่อีกจุดหนึ่ง
เรือลำที่ทำหน้าที่ยิงไม่เห็นเป้าด้วยตาตัวเองนะครับ เรดาร์เรืออาจจะจับไม่ถึง แต่ยิงแม่นเหมือนจับวาง เพราะตาของโดรนคือตาของทุกคนในกองเรือ นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงครับ ศัตรูจะถูกทำลายโดยอาวุธปล่อยนำวิถี โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนยิง หรือยิงมาจากไหน นอกจากเกมรุกแล้วเกมรับเราก็ไม่ประมาท เพราะเมื่อเราใช้โดรนได้ศัตรูก็ใช้โดรนมาถล่มเราได้เหมือนกัน บทเรียนจากเรือรบรัสเซียในทะเลดำบอกเราว่า ต้องระวังโดรนระเบิดตัวเอง กองทัพเรือจึงมีโปรเจกต์จัดหาระบบต่อต้านโดรน หรือ Anti-Drone มูลค่ากว่า100 ล้านบาท มาติดตั้งเพิ่มเพื่อให้ยานแม่ของเราปลอดภัยจากแมลงร้ายพวกนี้ และปิดช่องโหว่ในการป้องกันตัวครับ คุณเห็นไหมครับว่า การอัปเกรดเรือหลวงจักรีนฤเบศรในครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การซ่อมบำรุงตามวงรอบ แต่มันคือการปฏิรูปวิธีคิด จากการพึ่งพาอาวุธราคาแพง มาใช้การใช้สมองและเทคโนโลยี เรามีระบบควบคุมเรือดิจิทัลที่ทันสมัย ช่วยให้เรือรบได้เต็มประสิทธิภาพ
เรามีกองทัพโดรนฝีมือคนไทยที่เชื่อมต่อกันเป็นร่างแหขยายขอบเขตการมองเห็น
และเรามียุทธศาสตร์ความพร้อมรบที่ชัดเจน ในการบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ในปี 2027 เมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะไม่ใช่แค่เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่หลายคนสงสัยในความคุ้มค่าอีกต่อไป
แต่มันคือศูนย์บัญชาการรบดิจิทัลที่ทรงพลัง และอันตรายที่สุดในน่านน้ำไทยโดยที่ไม่ต้องมีเครื่องบินขับไล่แม้แต่ลำเดียว นี่คือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และเพื่อรักษาอธิปไตยทางทะเลของไทย ให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ ด้วยงบประมาณที่เรามีอย่างชาญฉลาด เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าทิศทางนี้กองทัพเรือมาถูกทางไหม หรือเรายังควรต้องหาเครื่องบินขับไล่มาลงเรืออยู่ดีในอนาคต ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ ถ้าชอบข้อมูลแน่น ๆ แต่ย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุด Exclusive ในคลิปหน้า และท้ายที่สุด ช่อง Fangsabye ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ